หน้าบ้านยายนะคะ ฝนตกมาเป็นระลอกระลอกค่ะ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด หยุดไปรอบนึงแล้วก็ตกมาอีก นกเขาก็เปียกเขาก็ไม่มีที่ไปเขาก็อยู่เต็มเต็มเลยค่ะ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ไซขน เปียกก็ไซขน ไซขนไซขน เต็มเลยค่ะ ฝนตกรินเขาเรียกฝนตกริน บรรยากาศน่านอน อุ๊ย มีคู่นี้ด้วย ไหนอะ คู่นี้จะฉลาดจังมาแอบอยู่นี่เอง หนูไม่หลบฝนเหรอลูก หนูมาหลบฝนเหรอคะ หนูมาหลบฝนเหรอคะ คนสวย คนสวยมาหลบฝนค่ะ คนสวยมาหลบฝนค่ะยายนั่งอยู่ <laughs> ที่นอนค่ะ หนูมาหลบฝนนี่เองไซขนใหญ่เลย ไซขนใหญ่เลยค่ะ ยังไม่หยุดนะคะ ยังตกปรอยๆอยู่ ยังตกปรอยๆอยู่ค่ะ ฝนตกปรอยๆฝนตกแดดออก โอ้ อยู่ยอดต้นไม้ก็มีนะคะ เหมือนยอดต้นไม้ก็มี แต่มุมนี้มันจะเห็นเสาไฟเสาไฟอยู่หัวมุม ไปปิดน้ำ คุณตาไปปิดน้ำ ปิดน้ำไม่ให้มันฝนตกเนาะ ปกติเขาก็สูบน้ำเข้านา พอฝนตกเขาก็ดีไป คือไม่ได้สูบน้ำไง ไม่ได้เสียงบสูบน้ำเนาะ นกตัวนี้ค่ะ นกตัวนี้ เอาไปไหนแล้ว เนี่ย เอา เราจะให้ดูตัวไหนเสียงดัง ตัวไหนเสียงดัง ตัวไหนส่งเสียงดัง ตัวไหนของแรงดังคะ ตรงไหนเสียงดัง ลมมันเย็นค่ะ ลมมันเย็น โอ้ นุ่น ตรงแถวถนนตรงนู้นนุ่น ที่ขาวๆ น่ะคือนกนะคะ นกทั้งหมดเลย นกทั้งหมดเลยจ้า ฝนตกมาเขาก็ไม่มีที่ไปนะ ก็ยืนไซ้ขน ยืนไซ้ขนอยู่ทุ่งนานี่แหละ